โม SaLah กองหน้าลิเวอร์พูลบอกว่าจิตใจสำคัญที่สุด เขาบริหารจิตใจอย่างไรทำให้เขากลายเป็นนักเตะที่ Man U ผวาที่สุดแชมป์ จัดไป เจ้าบ้านชุดแดงกับนกลิเวอร์ในชุดเขียวขาว ทีมเขียวนี่เล่นเพื่อเป็นแชมป์ฮะแต่อีกทีมเพื่อขัดขวางไม่ให้เป็นแชมป์ แค่นาทีแรก Man U start strong แต่ just one wrong pass bit too late กรรมการตาดีบอกล้ำหน้าฮะและจากนี้ถึงจบครึ่งแรก Man U ไม่ได้ยิงอีกเลยแม้แต่ช็อตเดียว1 นาทีถัดมา SaLah เฉือนให้จับแต่งโซโบแต่ oh no โชเซฟ 2-2 2-2 22 นาที 22 วินาทีลุยส์ ดิอาสวอลเล่จัดไป ลิเวอร์บุกนำ 1-0 และสกอร์นี้ทำให้เขากลับขึ้นไปเป็นจ่าฝูงอีกครั้ง และยังไม่หนำใจเอนโดเปิดเกมจากรับเป็นรุก Man U เหลือ 3 ลิเวอร์ทะยานขึ้นมา 6 SaLah เรียกขอจากทางขวาไม่จับปัดออก พายุทีมเยือนกระหน่ำต่อดาร์วินปั่นจูบตาข่ายบน เป็นการจบครึ่งแรกที่เจ้าบ้านดีใจนะฮะเป็นรองแบบสุดชัดเจนจริงๆนกเขียวขาวควรได้มากกว่า1ซะด้วยซ้ำและนี่แหละครับถ้ามีโอกาสแต่ไม่เด็ดขาดถ้าไม่เอาให้ขาดจะเกิดอะไรครึ่งหลังมีช็อตเด็ดและก็ history สำหรับนัดสุดท้ายที่คล็อป พาทีมเล่นวันแดงอุ่น เปิดครึ่งหลังแค่4 นาทีหยุดภาพครับและเดี๋ยวให้ดูนะฮะนี่คือบรูโน่ เฟอร์นันเดสกัปตันนะครับที่อยู่กลางสนามเดี๋ยวดูให้ดีว่าเขาทำอะไรนะฮะไปต่อครับดูความไวของบรูโน่แคปตันนะฮะเมื่อเห็นคู่แข่งวนกลับหลังเขาบีบขึ้นหน้าไม่พอเขามองว่าโกอยู่ตรงไหนเมื่อได้จังหวะจัดไปใส่ไกลๆเลย1-1ฮะซึ่งแชมป์จัดไปจะไม่โทษเลยว่ากองหลังส่งพลาด blah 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 แต่ขอชมคนยิงว่าขยันบีบช่างสังเกตวาดฉากทัศน์ในหัวพอมีจังหวะจัดเลยคนเตะบอลจะรู้ฮะว่าจากระยะนี้จะกดแค่ให้ตรงกรอบก็ยากมากๆแล้วนี่แหละครับบอลสมัยใหม่ตำแหน่งเกมรุกคือกองหลังคนแรกถ้าขยันสวรรค์จะมาเอง ลิเวอร์ต้องชนะเท่านั้นนะฮะถึงจะกลับขึ้นไปนำบนตารางมาอีกแล้ว5-2 ออกขวาซ้ายว่าง จัดเกือบไปฮะอันนี้ ต้องไม่ไปโทษดาร์วินนะฮะแต่ต้องชมเสื้อแดงเบอร์ 29 วานบิซากากดดันจนคนยิงไม่มีมุมและ 13 นาทีถัดมาวานยัดในไมนูแตะเบ็ดปันสตันทั้งสนาม Man U แซงนำ 2-1 คอบี้ไมนูกองกลางวัย 18 ปี 164 วัน เป็นนักเตะ Man U ที่อายุน้อยที่สุดที่ยิงลิเวอร์พูลในลีกได้ และที่พีคยิ่งกว่าฮะ นี่คือประตูที่ 2 ของเขาในลีก และช็อตเด็ดคืออะไรทราบไหมฮะ คือลูกแรกเนี่ย ที่ไมนูจัดไปใส่หมาป่าวูฟ ซึ่งก็เป็นประตูชัยในวันที่ 1 กุมภาพันธ์เนี่ย มาจากตำแหน่งเดียวกันเลย อ่ะ เดี๋ยวแบ่งจอให้ดูฮะ ข้างบนคือลูกแรก ข้างล่างคือล่าสุดที่จัดไปให้ Man U
มาเมนูพลิกแล้วปั่นโค้งนี่โอ้โห
อ่ะพักพวกลองดู first goal
เอาครับขึ้นมาไมนูยิงลูกนี้เอ้าเป็น 4-3 ครับโอ้โห
second goal
มาเมนูพลิกแล้วปั่นโค้งนี่โอ้โหสุดสวย 2-1 ที่
Oh what a show เหลือ 12 นาทีครับโม SaLah ขอลูกเดียวฮะ จะสร้างปวตสเป็นนักเตะที่ Man U เสียวที่สุดซ้ำสูงถึงรังนก แต่ก่อนจบเกม 9 นาทีครับ โอกาสสำคัญทีมได้จุดโทษนะฮะ ซึ่ง SaLah นี่ เปิดใจบอกเขาในตอนนี้มีเคล็ดลับในการฝึกจิตนะฮะ โดยเล่าว่าการทำใจให้สงบ 15 นาทีต่อวันยากยิ่งกว่าออกกำลังวันละหลายชั่วโมง ดังนั้นนอกจากเสริมความแกร่ง เขายังนั่งทำสมาธิทุกวันมาดูสิครับ เมื่อสถานการณ์บีบ จิตที่แข็งกายที่แกร่งจะพาทีมแบ่งแต้มได้ไหม